ก็โอเคนะครับผมคือคลิปที่แล้วกระแสตอบรับแม่งดีจัดเลยมือน้องๆหนูๆทุกคนชอบมากเลยนะครับวันนี้กูก็จะ จัดอีกประเทศ2ประเทศนะครับให้พวกมึงไปดูเลยนะคลิปนี้สนุกแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญครับหาสปอนเซอร์ปลดแบนนะครับถ้าเกิดอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกก็ต้อง มีสปอนเซอร์ใจดีมาปลดแบนให้ผมด้วยครับขอบคุณครับผมไปดูคลิปไปเลยดีกว่า
พี่ครับ พี่ครับ ไม่ตอบสัตว์แม่งตาย เชี่ยไม่คุยกับกูมึงก็ตายนะเว้ย พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
ครับ
พอดีผมเพิ่งเข้าเก๊งมาแต่เข้าไป airdrop ยังไงพี่
เดี๋ยวบอ
ใช่ใช่ครับ
ถามเขาไป airdrop ยังไงอะพี่
ฮัลโหลพี่เข้าไป airdrop ยังไงพี่
F5 ครับ
F5 พี่โอเคพี่
ฮัลโหลพี่
โอ้ยพี่
ไม่ได้ฟิล ดิ นี่ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น AirDrop นะ เล่น AirDrop ในวงไฟนะวันนี้ผมก็ไปดูกันเลยนะรอเขาเริ่ม เฮ้ยคนในแก๊งมันมาชิบหายละใครอ่ะ ไอ้เหี้ย กูหมูจำไม่ได้เหรอ เฮียหมูงี้
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไม่อยู่เหรอพี่ไก่ทอด
เขาไม่อยู่
โอเค
กูอยู่กูขี้เกียจพูดเว้ย สัตว์เดินไปนะ เจ็บกู ไอ้เหี้ย
เจ็บตามตุนข้อ กูจะด่าทั้งดิสนู้นทั้งดิสนี้
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ไม่ใครมาใส่
พี่เซนไง
อะไรเนี่ย
เอ้ามันใส่ได
แล้วนี่ใครอ่ะ
้
ไม่แล้วนี่ใคร
ใครเนี่ย
พี่เซนไงไม้หนึ่งอ่ะใช่ปะ
ใครไม่ใช่นั้นหมายถึงเนี่ยไอ้โลนเนี่ย
ไม่เนี่ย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 
มึงเดินลงมาดิ
ใครเนี่ย
เออไม่รู้เว้ย เพื่อนพี่ไก่ทอดหรือเปล่าเขา
ใครวะ
โหลเฮียนี่ใครนี่เฮียฮัล
บอกพี่ไก่
ไม่ใช
โหลเฮีย่
อ้าวใครอ่ะ
ฮัลโหลเฮีย
กูบอกแล้วว่าใครเนี่ย
ใครอ่ะเอ้าตอนแรกพี่ไก่ทอด
ฮัลโหลฮัลโหลเฮีย
ใครอ่ะ
บอกไม่อยู่ก็นึกว่าเพื่อน
ฮัลโหลเฮียใครนี่เฮีย
ใครก่อน
ฮัลโหลครับพี่ชาย ฮัลโหลครับพี่ชาย
ใครวะ
ชายก็มาไอ้เหี้ย
อะ
ใคร
อะไรอ่ะ
กูพ่อ
แทงอะไรไหม
พี่เป็นใคร
ไม่ได้ มึงถามเขาก่อนว่าเขาเป็นใคร
ฮัลโหลพี่ชายใครเนี่ยฮัลโหลครับพี่ชาย
มีตัวไหน ไม่
พี่ชายครับ
รู้สึกว่าบนหัวมันเยอะเกินนะตอนเนี้ย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
ใครอ่ะถ้าไม่รู้ให้เช็คนะ
ซิ
น่าถ้าไม่รู้แทงแล้วแจ้งแอดมินเลยนะ เดี๋ยวพี่เซน
บนหัวฉันมีตัว3ตัว
ไม่คนในแก๊งใหม่หรือเปล่าพี่ทอมได้รับใครมาเพิ่มปะ
ไหนมา
กูยังไม่ได้กดรับใคร
โอเค
แล้วใครอ่ะ
ไม่คนในแก๊งเรา ไม่มีใครแต่งโล้นนี่
ไม่มีใครแบบนี้นะ
ไม่มี
แต่แจ้งให้เอาหนึ่ง
พี่อาร์ตไอ้เหี้ยพี่อาร์ตคุย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มาละเข้ามาแล้วนะ
ใช่เหรอ
เรียกเขามา
เจอกันเด้อเจอกันครับพี่ชายเจอกันเด้อ
เขาเรียกสีอื่น
เจอกันเด้อ
ย่า เป็นกลุ่ม ตาย พ่อมึงตายเฮียควายไว้สัตว์เล่นหาพ่อมึงไงดอกโหล ควายแล้ววะฮะควายอะไรมึง ควายอะไรมึง ควายอะไรมึงควายอะไรมึง
เฮียอย่ารั่วเฮีย
ควายอะไรมึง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 
โอ้มันต่อยมันจะตายหมดเลยนะ
น้องควายอะไรมึงควายอะไรมึงควายอะไรเอากูปะ เอากูปะ
พี่ชุบแล้วพี่ฮอนหนูชุบแล้วพี่ฮอนหนูชุบแล้ว
เดี๋ยวแม่มึงตายเหรอฮัลโหลเล่นกันพ่อมึงไงไอ้ดอกไปเฮียอย่าอินเกมดิอินหาพ่อมึงอะ ฮะอินหาพ่อมึงอะฮัลโหลมาดิดิ ควย ชุบกันหาพ่อมึงเหรอฮัลโหลชุบกันหาพ่อมึงเหรอ ชุบเหรอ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 ไม่ได้เฟลเหรอ
พี่ชายไปที่อื่นก่อนพี่ชาย
ไม่ได้เฟลวะ จะอินหาพ่อมึงอะ อินหาพ่อมึงอะ อย่าพ่อมึงอะ
โอ้มันมาแล้ว
กลัวคนกูคนใหม่ในแก๊งเว้ยรู้มั้ยอ่ะคนใหม่ในแก๊งเว้ยกูเองอ่ะคนใหม่
กูรู้
กูคนใหม่ในแก๊งเว้ยมานี่ดิ
จ้า
ชุบกันหาพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์แก๊งขาวสัตว์ใต้ตีนกูเว้ย พ่อมึงอ่ะอีดอกไปนอนนี่ไอ้เหี้ย อีดอกเป็นควายอะไรไอ้สัตว์มานี่ดิ ควายอีดอกควายอะไรมึงลองหาพ่อไงอีดอกควายอะไรวะมานี่ดิ แม่มึงเหรอไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย ยี่กูโดนแล้วไอ้เหี้ย โปว่าพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ขึ้นไปต่อยมัน
ผมเมียซะด้วย หาจังหวะต่อยหาที่ต่อย ฮะ
มึงบอกดิว่าเมียมึงสวยขอได้ปะ จีบได้ปะจีบมัน
โอ้ยผู้หญิงอีผู้หญิงมันบังอ่ะอี
เพื่อที่อะไรวะ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เพื่อที่อะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ถามพ่อมึงเลย
ถามแม่มึงดิ มึงอยากตายเปล่า
ขอเมียมึงบอกดิขอเมียมึงอุ้มแล้วกดท่าเซ็กอะ
กดท่าเซ็กนี่กดท่าเซ็กกดท่าเซ็กใส่มันมึงกดท่าเซ็กโชว์มันนี่
กดท่าเซ็กกดท่าเซ็กโยนดิไอ้เหี้ย
ขึ้นไปบนเรือบอกว่าโอ้ยเมียมึงเด็ดจังวะบอกดิ
เออเอาดิเอาดิ
มึงสวยเอาขอได้ป่ะบอกดิ
เมียมึงเด็ดดีว่ะบอกดิ
พาเมียมึงไปอยู่กับโพไซดอนเนอะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงเข้าไปต่อยดิไอ้เหี้ยสองคู่หูเนี่ย
มึงบอกดิว่าแก๊งเสี่ยวไอ้เหี้ยไม่ค่อยชอบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหนี
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะจมกระโดดเนี่ย
เว้ยจบอย่างไวเลย
จูโจ
เออ